กินเก่งสำราญรักสวยรักงาม
อืม
เพราะนั่นคือชาวอาทิตย์นะครับ ในช่วงเดือนนี้มิถุนาคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับความสวยความงาม
ค่ะ
คุณจะกลับมาดูแลตัวเอง คุณจะกลับมารักสวยรักงาม
อืม
ดูแลตัวเองรูปร่างหน้าตาความหล่อความสวยของตัวเองนะครับหรือมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์รักสุขภาพมากขึ้น
อืม อืม ค่ะ
มีโอกาสได้ดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับ หรือมีเกณฑ์ได้ดูแลครอบครัว มีความสุขกับครอบครัวนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์
อืม
มีความสุขทั้งเรื่อง
มีข่าวดีด้วยไหม
มีข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานการเงินความรัก
เออ
ถ้าเป็นในเรื่องงานก็มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขเน้นงานซื้องานขายจะดีมาก หรือไม่ก็เป็นงานที่แบบไม่ต้องเหนื่อยมากนั่งนั่งเฝ้าเฝ้าสบายๆ
ค่ะ อืมสวยๆเลิศๆอืม
นะครับ หรือมีคนอุปถัมภ์ มีคนช่วยเหลืออยู่ มีคนคอยเกื้อกูลในเรื่องงานอยู่ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องเงินทอง คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีความสุขกับการหาความสุขให้ตัวเอง
ค่ะ
หรือมีความสุขกับบ้านที่อยู่อาศัย มีความสุขกับการดูแลบ้าน
ค่ะ
มีความสุขกับการช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้าน แต่งตัวกินเที่ยวนี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับ มีความสุขกับคนรัก มีความสุขกับครอบครัว
อืม
มีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยว มีความสุขด้วยกันนะครับหรือถ้าเป็นคนที่ยังโสดก็มีเสน่ห์พบรัก
ค่ะ
มีความชื่นมื่น วางแผนชีวิตคู่ครอบครัว นี่ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเป็นการเมืองนะถ้าเป็นการเมืองก็มีเกณฑ์ที่จะคุณจะต้องอาศัยผู้หญิงช่วย
อ้าว
ดวงนารีอุปถัมภ์
อุปถัมภ์
ดวงผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวพันถ้าเป็นคุณผู้ชายในแวดวงการเมืองคุณต้องอาศัยผู้หญิงเข้ามาช่วยเหลือ
เออ
หรือมีทีมงานที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเกื้อกูล
อ้อ เอาละสิ
หรืออาศัยคะแนนเสียงที่เป็นผู้หญิงเข้ามาช่วย
อ้าว
หรือถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงอยู่แล้ว คุณต้องอาศัยเพศตรงข้าม
อ
มาอุปถัมภ์ค้ำชู
ื ม
หรือไม่ก็ต้องมีแบ็คมีทีมมีกลุ่มเข้ามาช่วยเหลือ
อืม
ทำคนเดียวไม่ได้ อะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครองประมาณนี้นะครับ หรืออีกมุมหนึ่งคือคุณอาจจะอยากจะปล่อยวาง อยากจะกลับไปอยู่บ้านแล้ว
อืม
อยากจะกลับไปอยู่ครอบครัว อยากจะไปอยู่กับลูกกับเมียแล้ว เบื่องานแล้วไม่อยากทำงานแล้วก็ได้นะสำหรับคนวันอาทิตย์ประมาณนี้นะฮะ
อืม
ตรงนี้นี่คือชาววันอาทิตย์นะครับผมครับ
อ่าโอเค